กราบสวัสดีครับ แซมพามาดูรถเตรียมส่งมอบกันอีก1คันนะครับผม สำหรับเจ้าคันนี้ Toyota Altis ปี 2019 นะครับผมคันนี้ปี 2019 นะครับผม 1.6G นะครับเป็นตัวท็อปนะ นี่เลย คันนี้เลขไมล์น้อยมากครับ 23,000 เท่านั้นนะครับ 23,000 เท่านั้นนะ อันนี้คือคุณลูกค้ากำลังเดินทางมาแล้วนะครับผมจากต่างจังหวัดเลยนะเตรียมส่งมอบกันแล้วนะวันนี้นะ นี่นะครับผมสวยมากคันนี้นะ เช็คในเรื่องของระบบไฟรวมไปถึงในเรื่องของความสะอาดเรียบร้อยแล้วมาดูด้านหน้าก่อนนะครับไฟติด ทุกดวงนะครับพร้อมหล่อนะ นี่ ล้างห้องเครื่องเรียบร้อย ปิ๊งเลยสวยงามมากนะ คันนี้เดิมสนิททั้งคันนะครับผมน็อตไม่ขยับทั้งคันนะ เลขไมล์แท้เลขเมจริงแน่นอนครับ 23,000 นะครับผมดู นี่นะครับแบตเตอรี่ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะนี่เปลี่ยนลูกให้ใหม่เลย นะครับผมดูน็อตไม่ขยับนะฝาเดิมๆนี่ ปั๊มโตโยต้าสวยงาม นี่นะครับ ปิ๊งเลยนะครับคันนี้ นี่นะดู นี่นะครับผม ขออนุญาตปิดฝากระโปรงหน้านิดนึง ครับผม ดู นี่นะ ปิ๊งเลยนะครับคันนี้นะ มา นี่ด้านข้างนะครับผมสวยงามนะ ยางก็ดำสนิทนะครับผม ยางตัวนี้เป็น 205/16 นิ้วนะครับผมนะครับผมตัวนี้นะ ไฟที่มุม ติดพร้อมหล่อนะครับผมดู ตัวนี้เป็น 1.6G นะครับผมปี 19 ภายในจะเป็นทูโทนนะครับเป็นแบบสีเบจนะ นี่นะครับผมสีเบจ นี่นะครับผม นี่นะครับทูโทนนะอ่ะดูเลขไมล์ก่อน 22,392 เท่านั้นนะครับเลขไมล์แท้เลขไมล์จริง นะครับรับรองนะครับผม สวยมากคันนี้นะ ดู นี่นะครับผม นี่นะ มาต่อที่ด้านท้ายกันนิดนึง นี่นะครับผม ไฟติดพร้อมใช้งานทั้งหมดนะครับผม นี่นะสวยงาม นะ ในส่วนของพวกอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินก็ ครบ นะครับผมครบเลย นะครับนี่นะครับผม พร้อมหล่อพร้อมหล่อนะ ดู นี่นะ นี่ สวยมากนะครับผม เครื่องทรงเครื่องเสียงก็ติดพร้อมใช้งานนะครับผม นี่มันจะเป็น two-tone นะครับสำหรับตัวนี้นะ two-tone นะครับผม นี่นะครับ หน้าจอก็เชื่อมต่อในส่วนของพวกในส่วนของตัว USB ได้นะครับผมจะเสียบชาร์จอยู่ด้านนี้ถ้า USB นะครับผม นี่ก็เป็น CD Bluetooth ได้นะครับผม Airbag มี 6 ลูกนะครับคันนี้มี 6 ลูกนะ Airbag คันนี้มี 6 ลูกนะครับผม พร้อมหล่อแล้วนะครับผม รถทุกคันของแซม จะดูแลทุกขั้นตอนแบบนี้ทุกคันแน่นอนนะครับผมไม่ต้องห่วง นะครับเรื่องความสะอาดนะครับผมรับรอง นะ ใครสนใจอยากได้รถหล่อๆนะโทรมานะ 0863543692 นะครับ 0863543692 นะครับผม ของแซม รถที่นี่ซื้อเงินสดไม่มีบวก VAT ทุกคันแน่นอนนะครับผมแถมฟรีค่าโอนให้ทุกคันด้วยนะ ใครสนใจโทรมา 0863543692 0863543692 ไปแล้วสวัสดีครับผมสวัสดีครับ